ข้อที่ 3 เมื่อเขาไม่ยอมให้สถานะหรือไม่ยอมขอคุณเป็นแฟน ให้คุณทำดังนี้ค่ะ Stop give him everything he wants ค่ะ คือหยุดให้ในสิ่งที่เขาต้องการก่อนค่ะ ในเวลาที่คุณกำหนดระยะเวลาให้ตัวเองว่า 1 เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนค่ะ คุณต้องหยุดให้ในสิ่งที่เขาต้องการก่อนค่ะ เพราะถ้าคนคนหนึ่งมีสิ่งที่เขาต้องการแล้วค่ะ เขาจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะทำไมเขาจะต้องให้สถานะกับคุณ หรือทำไมเขาจะต้องจริงจังกับคุณ ในเมื่อคุณให้ทุกอย่างที่เขาต้องการแล้วค่ะ ไม่ใช่แฟนแต่ทำทุกอย่างเหมือนแฟน เป็นเพื่อนดูหนัง เป็นเพื่อนเที่ยว เป็นเพื่อนดู Netflix เป็นเพื่อนกิน และเป็นเพื่อนนอนค่ะ เป็นทุกอย่างให้แล้ว เขาจะให้สถานะคุณไปเพื่ออะไรคะ ในเมื่อเขาได้ทุกอย่างแล้ว ผู้หญิงหลายคนค่ะ พอเห็นผู้ชายดูเหมือนจะไม่ให้สถานะค่ะ ก็ยิ่งเอาอกเอาใจเขาเพราะคิดว่าเขาจะตกหลุมรักเรา แล้วก็ให้สถานะกับเรา แต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ ยิ่งคุณประเคนให้เขาทุกอย่างค่ะ เขาจะยิ่งพอใจในสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ และมันจะไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะทำให้เขาให้สถานะกับคุณค่ะ ดังนั้นค่ะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้องกำหนดขอบเขตบางอย่างสำหรับตัวคุณกับเขาค่ะ คุณต้องเริ่มปฏิเสธเขาค่ะ ไม่ยอมเป็นเพื่อนเที่ยว ไม่ยอมเป็นเพื่อนกิน ไม่ยอมเป็นเพื่อนเล่น และไม่ยอมเป็นเพื่อนนอนอีกต่อไปค่ะ และคุณต้องบอกให้เขารู้ว่า คุณไม่สามารถเป็นเพื่อนดู Netflix กับเขาได้อีกต่อไปแล้วค่ะ และคุณต้องปฏิเสธเขา ถ้าเขาชวนคุณไปไหนมาไหนด้วยในวินาทีสุดท้าย ถ้าไม่บอกล่วงหน้าค่ะ เช่น ถ้าเขาโทรหาคุณในวินาทีสุดท้ายในคืนวันอาทิตย์ แล้วเขาบอกคุณว่า คิดถึงคุณอยากเจอคุณ คุณก็ต้องปฏิเสธ โดยการที่บอกเขาไปว่า คุณก็คิดถึงแล้วก็อยากเจอเขาเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คุณไม่ว่างเลย ถ้าเขาตื้อหลาย ๆ ครั้งคุณก็ต้องใจแข็งค่ะ คุณต้องทำให้เขารู้ว่าคุณไม่สามารถเป็นเพื่อนเล่นกับเขาจนนาทีสุดท้ายได้ค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามองุ่น Channel เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงไว้นะคะ แล้วองุ่นจะมาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้อีกค่ะ องุ่นได้ทำอีบุ๊ก2ภาษา ประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณ แจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ